สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ดาวเกตุจะย้ายจากราศีพฤษภมาที่ราศีเมษนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีกุม เดี๋ยวมาดูว่าย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีกุมนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน วันที่ เก้า พฤศจิกายนเนี่ย ดาวเกตุจะย้ายจากราศีพฤษภมาอยู่ที่ราศีเมษ อยู่ที่ราศีเมษเนี่ยจนถึงที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ทีนี้เขาย้ายมาอยู่แล้วเนี่ย อยู่ที่เมษเนี่ย เอ่อ เมษเนี่ยเป็นเรือนอะไรของคุณ ราศีเมษเป็นเรือนเกี่ยวข้องเรื่องสาชะของชาวราศีกุมนะคะ พอมีดาวเกตมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ สาชะเนี่ยความหมายหลากหลาย ลองดูนะ เอ่อ หมายถึงเรื่องเพื่อนฝูง คนรอบตัว สังคมรอบตัวคุณเองก็ได้ การติดต่อสื่อสาร รวมถึงสื่อออนไลน์ต่างๆ การประสานงาน การเดินทาง อ่า และเป็นเรื่องของประชาชนก็ได้ ลูกค้าก็ได้ การสังสรรค์ก็ได้เนี่ย จะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิด แต่ทีเนี้ยเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดเนี่ย จะเกิดในมุมดีหรือไม่ดีเนี่ย ก็ต้องดูก่อนว่าก่อนหน้าเนี้ยเราทำอะไรมา เออ เห็นไหม มันจะต้องกลับไปดูของแต่ละคนด้วยนะ หรือถ้าเรามองอีกว่าบางคนน่ะอาจจะมีการสัมผัสหรือเรื่องของสิ่งลี้ลับเร้นลับได้นะ หรือบางคนเนี่ยก็จะเป็นการไปอาจจะมีการฝัน เอ่อ ไปสถานที่แปลกๆก็ได้ค่ะ หรือฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เหมือนกัน แม้กระทั่งบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นการเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆก็ได้ที่คุณอยากจะไปไหว้กัน หรือบางคนน่ะอาจจะมีการต้องไปประสานงานกับคนต่างถิ่นต่างแดนเกิดขึ้นไหม อ่า บางคนก็อาจจะพบแบบเพื่อนฝูงเก่าๆก็ได้ค่ะ หรือมีการงานเรียกมีงานเลี้ยงสังสรรค์เก่าๆเกิดขึ้น เช่นงานเลี้ยงรุ่นอะไรประมาณนี้หรือเปล่าของแต่ละคนเนาะ ต้องไปดูกันนะคะ มันก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่ทีนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ในเรื่องพวกนี้ในบริบทต่างๆ เรื่องราวต่างๆเนี่ย ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียด ความวิตกกังวลและ เรื่องของความหงุดหงิดเกิดขึ้นและ เอ่อ หรือเพื่อนฝูงเรายังไงให้เราไม่สบายใจ มันก็มีความหงุดหงิดเกิดขึ้นได้เหมือนกันใช่ไหมคะ หรือการสื่อสารเองต่างๆเนี่ย เราลองไปดูว่า ถ้ามันมีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น อ่า เรารู้นี่ว่าดาวเกตตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ เราก็ระมัดระวังเรื่องราวต่างๆให้ดีๆ ไม่ว่าจะมีอะไรขึ้น ถ้าพูดง่ายๆว่าอย่าใจร้อนกัน ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขค่ะ ทุกอย่างเนี่ยมันมีวิธีแก้ไขทั้งนั้นแหละนะ แต่ให้ใจเย็นๆแล้วกันค่ะ ตรงนี้นะ หรือเราเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟ ฟืนไฟอ่ะคืออะไรอ่ะ เอ่อ ในการเดินทางเราเองน่ะ รถยนต์เราเนี่ย สายไฟ อ่า หรือใครเป็นรถไฟฟ้า ก็ต้องระมัดระวัง ใช่ไหมคะ หรือ อ่ะ เราจะเดินทางเนี่ย เราออกจากบ้าน เราดึงปลั๊กไฟเรียบร้อยเนี่ย เออ ก็กันไป แม้กระทั่งสายไฟที่เก่าๆเนี่ย ก็ซ่อมแซมซะ มันก็จะไม่เกิดปัญหาขึ้น ทีนี้ถ้ามันเกี่ยวเรื่องของ เอ่อ ฟืนไฟ มันอาจจะเป็นลักษณะเรื่องของ เขาเรียกว่า เอ่อ อารมณ์ เพราะว่าดาวอังคารน่ะ เป็น ราศีเมษเนี่ย เป็นแม่ธาตุไฟไหมคะ ไฟเนี่ย ความใจร้อนของเราเองเนี่ยแหละ หรือจะยังไงความใจร้อนตรงไหนของแต่ละคนก็ ให้ไปดูบริบท ว่าสถานการณ์ตรงนั้นน่ะมันเป็นเรื่องอะไร แต่ถ้ามีความใจร้อนเกิดขึ้น มองก่อนว่าถ้ามันไม่ได้เกิดจากตัวเราเอง เกิดจากคนอื่นสังคมรอบ ตัวเรา เราจะมีวิธีไหนอะดับอารมณ์โกรธคนนั้นน่ะ ให้ ให้เย็นลงได้ เห็นไหม มันก็จะมีวิธีของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะ คือพูดง่ายๆว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะ ความอารมณ์ร้อนแต่ละคนน่ะเป็นเรื่องอะไร เอ่อ ถ้าเป็นฝั่งตรงข้าม เขาอารมณ์ร้อนเนี่ย เราควบคุมอารมณ์เขายากใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอาน้ำเย็นน่ะเข้าลูบอะ นั่นคิดว่าสถานการณ์ตรงนั้นมันจะดีขึ้นเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่แต่ละคนน่ะคือเจอน่ะเรื่องอะไรนะคะ แต่อย่างน้อยอะมันก็มีสองคำ มองว่ามีสองคำที่เราควรพูดอะ คำว่าขอโทษกับขอบคุณนี่แหละ น่าจะช่วยลด เอ่อ สถานการณ์ตรงนั้นได้นะคะ อันนี้ลองไปดูนะ ของแต่ละคนเป็นเรื่องราวยังไงกัน ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็เป็นคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ